เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใด พาเคลิ้มไปหลับไหลลืมตื่น แพร่ยังผูกพันผ่านวันผ่านคืนเมืองนี้ยังยืนอยู่อย่างพอเพียง
ถูกใจผู้ฟังไม่น้อยกับบทเพลงที่ได้ยินเป็นครั้งแรก
เมืองมากมายไม้ใหญ่
เนื้อหาเพลงใหม่ที่แต่งและเรียบเรียงในเวลาเพียงไม่ถึงวันค่ะ โดยเฉพาะเนื้อหาที่เกี่ยวกับสถานที่สำคัญ ประวัติศาสตร์เมืองแพร่ และของดีภายในจังหวัด เรียกรอยยิ้มและสร้างความประทับใจ โดยเฉพาะกับคนเมืองแพร่ นี่เป็นบรรยากาศอบอุ่นท่ามกลางอุณหภูมิ สิบ กว่าองศา ในงานร้อยภาพเผยเมืองแพร่ ที่ทางจังหวัดร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่ และกลุ่มสหบวกภาพ ชุมชนคนถ่ายภาพร่วมกันจัดขึ้นค่ะ
อย่ามองเห็นแพ้เป็นเมืองผ่าน มาพบผ่านแค่เพียงชั่วครู่ อยากให้มาเยือน
ถึงจะเป็นนักร้องมืออาชีพค่ะ แต่ต้องบอกว่ายิ่งดึกอากาศก็ยิ่งหนาวเย็นแบบนี้นะคะ คุณจุ้ยศุบุญเลี้ยงก็ออกปากว่ามีหนาวสั่นกันบ้างละค่ะ วันนี้พามาเกาะติดนะคะ ศิลปินเพื่อชีวิตอีกคนนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเวลาร้องแสดงสดนะคะ ถือว่าเป็นนัก entertain หรือว่าสร้างความสุขอีกคนเลยที่เป็นมืออาชีพมากๆนะคะ บทเพลงของพี่จุ้ยศุบุญเลี้ยงนั้นจะเต็มไปด้วยความเป็นนักคิดนักเขียน แล้วก็นักเดินทางอยู่เสมอค่ะ
เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใด
แค่มีกีตาร์ปากกา และสมุดก็พร้อมทำงานในทุกที่ เพราะบทเพลงนี้สร้างสรรค์ขึ้นที่สนามบิน ระหว่างรอเครื่องที่ดีเลย์เกือบสองชั่วโมง การทำงานนอกรอบเริ่มขึ้นเมื่อจิรนันท์พิษปรีชา และธีรภาพโลหิตกุล สองนักเขียนมือรางวัล ช่วยกันร่างชื่อสถานที่สำคัญ และประวัติเมืองแพร่เป็นข้อมูลดิบ มอบให้จุ้ยศุบุญเลี้ยง ลองใส่ท่วงทำนอง ความสนุกอยู่ตรงที่ศิลปินรุ่นใหญ่ ลองจินตนาการถึงบรมครูเอื้อสุนทรสนาน ว่าหากได้เดินทางมาแพร่จะรู้สึกนึกคิดยังไง และนำดนตรีคุ้นหูที่เป็นเอกลักษณ์ของวงสุนทราภรณ์มาเรียบเรียงใส่ไว้ลงตัวน่าฟัง จนแฟนคลับเลือกไม่ถูกว่าจะให้เพลงนี้ชื่อแพร่พิรมหรือสุนทราแพร่
ใช่ไหม ประชดประชันกันไป
แพร่เนี่ยถือว่าเป็นเมืองเก่า แล้วเมื่อคืนก็ไปทาน อาหารแล้วเขาก็แบบมีนักร้องเก่าๆมาร้องเพลง สมัยสุนทราภรณ์ให้ฟังไงผมก็เลย นึกว่า ครูเอื้อเนี่ยเวลาท่านไปไหนเนี่ยท่านจะแต่งเพลง กับสถานที่ไว้เยอะ ก็เลยต้องจับประเด็นอย่างเช่นว่า แพร่เขาต้องมี มีไม้ที่เป็นเมืองไม้ แล้วก็เป็นเมืองหม้อห้อม ก็เลยเลือกสองประเด็นนี้มาเป็นมาเป็นธีมหลักครับ
นั่นนะสิ นั่นนะสิ นานกี่เดือนกี่ปี
น่านน่ะสิ เสน่ห์สงขลา ดีเละเกาะห้อง และซับน้ำตาอันดามัน
นานนะส
เป็นเพียงบทเพลงส่วนหนึ่งที่ฝากการเดินทางไว้ในท่วงทำนอง และถ่ายทอดความประทับใจส่วนตัวถึงจังหวัดที่ได้ไปเยือน
มีหลักยิ้มด้วยไม่บอกว่าข้างใน งามหาดซามิลาสุดหูสุดตาเสียงสนเสียดใบ ก็หนูเกาะแมวไล่กัน
ปีหน้าศิลปินนักเดินทางยังมีโครงการต่อเนื่องลงพื้นที่หลายจังหวัดชายแดนใต้เพื่อรวบรวมข้อมูลและเตรียมเปิดอบรมแต่งเพลงให้กับเยาวชนในช่วงปิดเทอม
ทุกวี่ทุกวันมันไล่กันทำไม ลองขึ้นไปเขาตังกวนฝูงลิงมันชวนขึ้นลิฟต์ว่องไว
อ๋อก็
มองภายใน
ขึ้นไปภูใจใสอย่างนี้ก็เขียน ไป ภูภูเก็ตคราวก่อนไปกินหอยชักตีนก็เขียน ล่าสุดก็ไปที่ปัตตานี ที่สำคัญเนี่ยพอมันเป็นเพลงของจังหวัดของเมืองเนี่ย คนทั้งเมืองคนทั้งจังหวัดเขาต้องรู้สึกว่า ชื่นชอบไปด้วย ซึ่งอันนี้ยากมากสำหรับผมคือเอาเงินมาให้ก็แต่งให้ไม่ได้ครับ นอกจากว่า นอกจากว่าเราจะรู้สึกผูกพันแล้วเราอยากจะบอกเรามีเรื่องจะพูดถึงเมืองนี้ แล้วถ้าเขายินดีเอาไปใช้อันนั้นก็ก็แล้วแต่เขา
พระธาตุหลากหลายกราบไหว้อุ้มชูอยากชวนดูแวะที่แท้เมืองพี
งานท้าทายที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเกือบสามสิบปีสะสมเป็นคลังความคิดและจินตนาการที่ต่อเติม
พระธาตุเยอะ ก็แต่งไปแต่งพระธาตุเดียว คนอื่นน้อย
การออกเดินทางทุกครั้งของศุบุญเลี้ยงจึงมีความหมายเสมอกับทั้งตัวเขาและแฟนเพลงนักฟังที่ติดตามเป็นกำลังใจกันเรื่อยมา อภิยาฉายจันทิพย์ ThaiPBS รายงานค่ะ
นภาคลุมครอบสายลมคงรอบไว้ สายใจ